สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดในวันศุกร์ค่ะ สัปดาห์นี้เป็นการทำนายระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ มกราคมนะคะ ไพ่เรื่องทั่วไปขึ้นสิบไม้เท้า เป็นช่วงที่คุณเต็มไปด้วยความแน่วแน่ที่จะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต มีความรู้สึกมั่นคงแล้วก็มั่นอกมั่นใจในความสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวค่ะ ไพ่การเงินขึ้นห้าไม้เท้า การเงินไม่ค่อยดีนะคะ มีปัญหา ถ้าเดือดร้อนช่วงนี้ก็หาคนคอยช่วยเหลือยากด้วย คุณควรบริหารจัดการการเงินให้เป็นระบบมากกว่านี้ จะได้ไม่มีปัญหาชักหน้าไม่ถึงหลังค่ะ สำหรับการงานขึ้นไพ่สังฆราช งานยังคงไปได้เรื่อยๆนะคะ ราบรื่น และก็ยังมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือให้คำแนะนำอยู่ บางท่านอาจจะได้ไปศึกษาอบรมเพิ่มเติม เรียนรู้เกี่ยวกับงานเพื่อเพิ่มโอกาสในความก้าวหน้าด้วยค่ะ ปัญหาเรื่องสุขภาพขึ้นสเตรนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็แข็งแรงดีค่ะ แต่ก็ควรระวังปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจ ปัญหาเส้นเลือด แล้วก็ความดันค่ะ สำหรับดวงความรักขึ้นไพ่ราชาถือดาบ คนโสดคุณมัวแต่มองหาคนที่เหมาะสมคู่ควร แล้วก็รักด้วยเหตุผล ใช้สมองมากกว่าหัวใจค่ะ ทำให้ความรักช่วงนี้ไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่ อีกทั้งคนที่เข้ามาคุยก็ยังไม่ค่อยมีความชัดเจนด้วย ก็เลยยังโสดอยู่นะคะ ส่วนคนที่มีคู่ความสัมพันธ์ค่อนข้างตึงเครียดค่ะ พูดคุยอะไรกันด้วยเหตุผล เป็นช่วงที่ชีวิตคู่ไม่ค่อยหวาน ไม่โรแมนติกเลยค่ะ